ลูกบ้านนี้
ไหน
นี่ลูกอะไร
ได้แล้ว แบบนี้เลยมึงยืนกระดานเลย เนี่ยกวางเลยนะใต้กวางเลย
เออเอาไว้วางเลย
เบรกเลยเบรก อ่าเบรกกว่านี้ ครับไปถึงเยอะเยอะเยอะ อ่า อ่าครับถึงเยอะเยอะเยอะ อ่าตัวนี้ครับไปเลยดิ อ่าครับไปถึงเยอะเยอะก็ อ่า ครับถึงกันยับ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 หน่อยหน่อย โอเคยิดโอเคยิด หน่อยหน่อยเอง โอเคยิด อ่า
ไอ้ไอ้โน่ตรงไหนไป
คุณครบกันตั้งตบครบกันนี้
ตั้งได้
อ่า นี่ครับเยอะเนี่ยฮะ ปึ๊บ
ตอนนี้มันหวนว่านอะไร
ได้
มาอยู่ไหน นี่เป็นตามไปช่วยไหนกัน
ได้ก็ทับไปเลยเนี่ยได้ได้ไปเลย
นี่ตามไปช่วยเหมือนรุ่น
เอาไม่เอาเพลงต้นแบบมั้งอะมึง
แต่มาก็ทับไปจนมันเลยนะ
มันไปช่วยนะ
มันไปช่วยเดี๋ยวไปไหนเลย อ่า อ่ะนี่ก็เคลียร์มัดไปเนี่ย เคลียร์มือมัด เนี่ยอ่าเนี่ยอย่าไปลั่งโต๊ะเลย
เป้งเราได้เป็นหมาเป้งเราเป็นตามต้นโอะไรนั่น โดนอะไรหรอกกัน
ซ่อนเด็กซ่อนเด็กซ่อนลูกเทียดอยู่ อ่านะ
ได้ไหมตรงนี้
จบกันหมดเลย อ่ะได้แล้วขึ้นกดกวาดกวาดตาลูกขึ้นมา ได้แล้วตรงนั้นไปทับตัวเดียวปันไปละ กวาดตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้อ่า เราก็มาจ้อนมึงมาจ้อนมึงกัน
ลงละ
อ่า
อาจารย์มาทำไม วันนี้ลุงขำมาสอนค่ะ
อ่าเห็นไหม
นี่ไหม
ปึ๊บ
ไปกี่เดียว
ขึ้นกับปลายตาลูกมา
ได้มากับต้นบาทไหม
อ่า เห็นไหม นี่ตามมันตาวกัน
ทำไมแมวออกมา
จับออกไป จับออกไป
อ่าแม่ไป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 
อ่านี่เก็บออกไง
ก็มีอะไรตรงกลางยังไง
ไปไป
เออจับไปจากตรงกลางมาไว้กลาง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 ทำกันไว้
ไปไป
ตั้งแต่กลางนี่ออกจอตบไปนี้ยามปัน
นี่ถึงไม่เก่านี่จำเรือ
เคลียร์เลยเคลียร์
ไปไหนอะไร
อ่าตรงนี้ไม่เต่าก็เคลียร์ ดินตรงนี้ปูนตรงกับป้ามาตีตำ อ่าเห็นไหม
ตาเป้
ครับ
แม่ที่บอกว่าตาเป้เป็นดารา
อันเนอะแต่เพ่งเป็นดาราแล้วเออ
เป็นดาราแม่ที่บอก
ดาราตอกตอก
ซึ่งเวลารู้ที่ว่าเขารู้เลย
เนี่ยนี่ตำตำมันนี่ก่อน
ดาราติ๊กต็อก
นะ
แม่ไป
รู้ที่ว่า
อ่า
ไปกันออกไปเลย
เดี๋ยวถ้าตรงนี้ทุกอยู่กันเรียไปห้าตีตำ
อืม
ให้หลงมันเบ้อกัน
ไป
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเราลดน้ำน้ำมันจะไปตีอยู่กลาง
แม่ครับไป
ไม่อันหลงลงไม่ก็เจอดีนายกอะไรกับเพลงเลย
เนี่ยนี่ยกให้มันขึงลงแล้วนี่
ยกลักลงอะไรไม่ก็เจอ
แม่ครับไป
อ่า ปึ๊บ
ไป
ได้แล้ว อันนี้เอียดว่าตรงนี้เอียดว่ายึดได้ง่ายออกไป อ่ามันได้ตาวะ เนี่ยแต่ตรงนี้อย่างชุ่มเลยแกตรงนู้นตามกระหลากไป
แม่
หลากดินไป อ่า
มันนี่นะ
เราตกกลางตกกลางไอ้นี่อย่าก้มมันฟังอย่ากลางมันฟัง
นี่ปลูกได้เลยนี่
เราคิดว่ามาโรยก่อนเอาคิดว่าคิดว่าถึงโรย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 ถึงโอกาสเราถึงซับ นี่แบบนี้ เอาเอาคิดว่ามาโรยเอาคิดว่ามาโรยพื้นมันเนี่ยเลย
อ่า
นี่ตักซอกงาโปตรงนี้ พอคิดว่าโรยถึงซับไปนี่ พอไหม
อ่า
ซับไปนี่ ถ้ามันเป็นข้อปัญญาถึงไงดินมันรวมกันไงกิ้งว่ากับดินรถจับไปเรื่องเดียวกัน ไม่ต้องจับคือปลาหลากปักมันตื่นนี่
อ่า
หลากปักมันเส้นเดียวนี่เส้นตรงเส้นนี่หลากปักลงไปเนี่ยเราคิดว่ามา ยังไงไหม
มาดิแต่วิ่งมาในกี่วันเนี่ยมันเปียกๆอยู่ไม่ปื้อ
เอากิ้วเองดู
ยิงหัวเองมันเจ้า
กิ้วเปียกทำใจไม่ได้
โอ้
ปักตายมัดกิ้วเปียกต้องกิ้วตากเอง
เพลงเนี่ยอะไรมันตากุ้ง
เอาแต่ตากแตงเนี่ยไม่ผือ
ไปไปเอาหนูนะ
นะ
กองนี้กองนี้
เออก็นี่
โอ้เดี๋ยวเราคุยกับพวกคุณกันเนี่ย
เออคุยกับเพื่อนตบตบ
กองนี้เองด้วยนี่ไหนก็
ลูกปลาเราตั้งผวงก้างไปเลย
มา
เออเราคุยกับเพื่อน
เออผมเพื่อน เนี่ยนะเป็นเทคนิคกันคือเวลารดน้ำย้ายน้ำมาก้างหมากเลยนะเนี่ยทำเป็นครอบแบบเนี้ย เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยทำเป็นครอบแบบเนี้ยเวลาเวลาเวลาได้กี่วันได้เร็วมัน จับจับจับเนี่ย
เวลารดน้ำน้ำอยู่ในนั้นนะ
น้ำมันก้างหมดเนี่ยเลยมันไม่เอาก้างหมากเลยเนี่ยปุ๊บ ทีนี้ก็เอากิ้วมาตึงโรยซึ่งซับไปนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องการให้ให้ปักมันเป็นแต้วใช่ไหม เรามาไปตึงคิด
นี่คิดได้อะไรคุณมานี่เต้ได้อะไร
อ่า เต้แต้วนัดด้วย
ซึ่งเอาว่าในโรงนั้นเลยนะ
เออตึงโรยเนี่ยโรยในรองเลยโรยใหญ่เน่นเลยทีนี้ถ้าปล่อยมันออกถ้าตรงนี้เน่นเราก็ต้นดอกต้นดอกต้นดอกโรยยาเป็นเต็งขึ้นนะแต่ถ้าไม่เอาช่วยนะ จับไปด้วยต้องกดแจงเต้ว
ไม่รู้เลยหมุนหมุนรัดกับเดี๋ยว
แต่ตัวเดียวในตรงนี้มันไม่เป็นเต้วเลยมันป่านเลยนะ
เออมันป้อม
มันป้อมแต่ถ้าเราคิดหนึ่งสองสามเท่เนี่ย
เออเต้เต้บ่ดีนะ
อ่าถึงเวลาเราเราโรยเราโรยตามเต้ว ซึ่งเวลาเราทำหญ้า
โลกมันซื้อดีวะ
ลูกได้เพื่อนได้เป็น
เออโรยเต้วก็ดีคือเวลาเราทำหญ้าเราพรวนดินเราทำหาย แต่ถ้าเราว่างเลยเออนะ เราพรวนดินไม่ได้เราทำหญ้าไม่ได้ แค่นี้ จบดีจ้าซ้อนดีจ้ายกหลงพักในร้าน โอเคครับ